สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติงน้อยค่ะ ดวงคนเกิดทั้ง 7 วัน คลิปนี้ดวงประจำวันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2568 การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ และวันนี้เราต้องลุ้นในเรื่องของการเงินและโชคลาภมากเป็นพิเศษ เพราะมันเป็นวันเฮงวันรวยของเรานะคะนะมีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขคุณนำไปปรับใช้กันได้นะรวมถึงก็จะมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วยนะแต่มันยังเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่นะคะ ดูกันเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สีมงคลวันจันทร์นี้นะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักค่ะใช้ฟ้าใช้น้ำเงินยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์ เสริมดวงเรื่องของการงานและการเงินโชคลาภต่างๆ ใช้เขียวเช่นเดียวกันนะคะ ยกเว้นคนเกิดวันเสาร์วันจันทร์นี้พยายามหลีกเลี่ยงสีแดงค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ 26 47 36 38 70 48 การงานคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ถ้าในตัวเนื้องานเองถือว่าตัวคุณจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะ การบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างมันยังเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะ ความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นไปตามเขาเรียกว่าสมเหตุสมผลนะคะนะผลตอบแทนที่ได้จากเรื่องของการงานก็ถือว่าทำให้เราสบายใจได้ แต่ต้องบอกว่าด้วยตัวบุคคลเราอาจจะต้องระมัดระวังมีทั้งคนสร้างปัญหาให้เราทำให้เราอึดอัดรำคาญใจทำให้เราไม่สบายใจนะคะ หรือคนที่หาผลประโยชน์จากเราเนี่ยคือวันนี้เราเองเราอาจจะกังวลใจหรือไม่สบายใจจากใครคนใดคนหนึ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะ ก็ ทำใจให้สบายนะคะ อย่าไปคิดมากอย่าไปกังวลจนเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาผลประโยชน์ในเรื่องการงานของเราด้วยนะคะ คือคนแบบว่ามันมีปัญหาเรื่องคนนะคะ ที่ทำให้เราแบบว่าเดือดร้อนทั้งกายทั้งทรัพย์สินนะคะ เรื่องของการเงินก็ต้องใช้ความอดทนเช่นเดียวกันนะคะ มันก็มีจับจ่ายใช้สอยตามปกติ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ตามที่เรา ต้องการสักเท่าไหร่ คือบางทีเราตั้งเป้าหมายทางการเงินเอาไว้ มันอาจจะต้องอดทนรอ แล้วก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ มันมีใช้จ่ายตามความจำเป็นนะคะ ดวงค่อนข้างแข็งนะถือว่าเอาตัวรอดได้เรื่องการเงิน คือเรียกว่าดวงแคล้วคลาดนะคะนะสภาวะเศรษฐกิจใดๆต่างๆนานาก็อาจจะกระทบคนอื่น แต่ไม่ค่อยกระทบเราเท่าไหร่นะคะนะเรื่องของโชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะ ก็ลุ้นกันพอสนุกลุ้นเบาๆกันแล้วกัน ความรักค่ะ ความรักไม่เด่นค่ะ คนโสดมีโอกาสที่จะเจอคนที่เข้าหาเราด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ ปล่อยผ่านค่ะ ไม่ต้องสนใจ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ก็ระวังเรื่องของเขาเรียกว่าประเด็นเรื่องของการเงินนะคะ ประเด็นเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่านะความสุขความต้องการส่วนตัวของเรากับของแฟนอะไรแบบนี้บางทีเราอาจจะแบบว่าวุ่นวายอยู่กับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งที่เราชอบโดยที่บางทีอาจจะหลงลืมกันประมาณนี้มันเป็นอะไรที่ต้องมีความพอดีต้องมีทางสายกลางในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ อย่าให้มันสุดโต่งเกินไป สุขภาพแข็งแรง คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้พยายามเน้นในเรื่องของการประนีประนอมหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งนะคะกับคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวหรือแม้กระทั่งคนที่เราไปติดต่อเรื่องโน้นเรื่องนี้ด้วยนะคะคุยกับใครก็ต้องเงียบๆนิ่งๆไว้เนาะไว้ก่อนนะคะหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งเนาะคือบางทีการที่มีปัญหากับคนรอบข้างมันทำให้เราวุ่นวายใจทำให้ชีวิตเราไม่สงบนะมันเป็นสถานการณ์มากคนมากความนะคะต้องใจเย็นๆค่ะ ต่อไปคนเกิดวันจันทร์59 54 620 76 47 39ค่ะ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้ดวงการงานถือว่าดีมีโอกาสประสบความสำเร็จความโดดเด่นนะคะนะของคุณเรียกว่าแข่งกับใครคุณก็ชนะแหละแล้วโดดเด่นมากกว่าคนอื่นด้วยนะคะเอาเป็นว่าพยายามทำงานให้มีความสุขทำไมถึงบอกว่าพยายามทำงานให้มีความสุขเพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าไม่สบายใจนะบางทีอาจจะยิ่งถ้ามีหัวหน้ามีเจ้านายเราอาจจะรู้สึกว่าเราโดนตำหนินะทั้งที่เราทำดีแล้วและคุณก็ทำดีจริงๆนะแต่ว่าเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะว่าคนอื่นไม่ได้โดดเด่นเท่าเราไม่ได้เหนื่อยเท่าเราไม่ได้ทุ่มเทเท่าเราแต่ทำไมเขาแบบว่าเฉยๆมันเหมือนกับว่าคนทำนะคะแล้วโดนตำหนิแต่ว่าคนไม่ทำนี้สบายเลยนะเราอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องสนใจนะคะแค่เราทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดก็พอนะคะตัวคุณเองคุณโดดเด่นอยู่แล้วนะคะแค่เป็นตัวของตัวเองแหละ นะเรื่องของการเงินถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยนะคะแต่ฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะคือเรียกว่าถ้าใช้จ่ายตามความจำเป็นอะโอเคแต่ว่าวันนี้มีแนวโน้มว่าเงินอาจจะตึงมือนะคะตึงมือเพราะอะไรเพราะว่าในส่วนของรายรับเองอาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะเราทำงานเราทุ่มเทแต่รายรับที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายก็เรื่องของภาพลักษณ์รายจ่ายเรื่องของความสวยความงามรายจ่ายอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องฟุ่มเฟือยเรื่องไม่จำเป็นแต่เราดันไปจ่ายเยอะอะไรแบบนี้อาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่น่าจะซื้อฉันไม่น่าจะจ่ายมันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะแต่ว่าคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของความสวยความงามก็จะโดดเด่นมากกว่าได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะแต่ว่าบางทีมันก็เหนื่อยแหละรู้สึกว่าเหนื่อยขนาดนี้มันควรได้เยอะกว่านี้ไหมนะก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะยังพอมีใช้จ่ายตามความจำเป็นนะคะโชคลาภไม่ได้โดดเด่นนะคะก็ดูกันตามสถานการณ์แล้วกัน นะส่วนความรักไม่เด่นค่ะความรักนะคะคนโสดวันจันทร์มีโอกาสเจอคนที่ไม่จริงใจนะคะหวังผลประโยชน์จากเรานะคะไม่จริงใจแล้วก็คือบางทีต่อหน้าเป็นอีกแบบหนึ่งลับหลังอีกแบบหนึ่งประมาณนี้ปล่อยผ่านนะคะ ความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ระวังเรื่องของความไม่ซื่อตรงการทำอะไรลับหลังกันการมีความลับอะไรแบบนี้นะคะมันจะส่งผลในอนาคตได้นะคะเน้นซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาเปิดเผยจริงใจต่อกันดีกว่านะคะมันจะลดปัญหาไปได้เยอะ สุขภาพค่ะสมบูรณ์แข็งแรงนะคะอาจจะระวังหน่อยนะคะวันนี้วันเสาร์บางท่านก็ขออภัยค่ะนะวันจันทร์บางท่านเลิกงานมาก็มีปาร์ตี้งานเลี้ยงสังสรรค์เข้าสังคมพวกนี้นะคะก็อาจจะทำให้ ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้พักผ่อนน้อยนะคะกินดื่มมากกว่าปกติประมาณนี้เนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ต้องให้ความสำคัญเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของเรานะคะผลประโยชน์ของเราเรื่องเงินเงินทองทองนะคะสิ่งที่บางทีผลประโยชน์ที่ได้มามันอาจจะตามมาด้วยปัญหาหลายๆอย่างก็ได้ก็ต้องคิดระมัดระวังแล้วก็ต้องรอบคอบนะคะเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ คนเกิดวันอังคาร46 65ค่ะ10 19 18เลข3การงานคนเกิดวันอังคารนะคะพยายามวางแผนงานให้เป็นขั้นตอน1 2 3 4นะคะมีแนวทางมีการวางแผนที่ชัดเจนและทำตามแผนการที่วางเอาไว้เป้าหมายไม่ได้ไปไหนนะคะแล้วก็พยายามอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะช่วยเราคนอื่นจะเห็นด้วยกับเราหรือนู่นนี่นั่นนะคะคาดหวังให้ใครช่วยไม่ได้นะคะก็วางแผนของตัวเองให้ดีและทำตามนั้นก็พอแล้วนะคะในเรื่องของการเงินนะคะการเงินอาจจะนะเหนื่อยมากหน่อยในเรื่องของการหาเงินหาทองและมีคนที่เราต้องคอย support นะคะเรียกว่าเงินไม่ได้มาง่ายๆนะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายวันอังคารคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยคุณอาจจะต้องการกำลังใจคือคนที่จะช่วยเรื่องเงินอาจจะน้อยแต่ว่าคนที่ให้กำลังใจนะมีนะคะอาจจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นเพศตรงข้ามประมาณนี้นะแต่ใดๆก็ตามแต่ภาระถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะถ้าเป็นผู้หญิงวันอังคารคุณอาจจะต้องเป็นคนที่เป็นฝ่ายที่ support คนใกล้ชิดคนรอบข้างแต่ใดๆก็ตามแต่ผู้ชายวันอังคารจะเหนื่อยมากกว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะผู้หญิงจะสบายกว่าเนาะ ส่วนเรื่องของโชคลาภนะคะอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะคะก็อาจจะต้องอาศัย ดวงของคนใกล้ชิดแทนนะคะ ความรักถือว่าโดดเด่นนะคะคนโสดวันอังคารมีโอกาสเจอคู่ที่ใช่เจอคู่ที่ศีลเสมอกันเจอคู่ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆนะคะดังนั้นวันนี้ก็ ดวงคู่มาแล้วนะคะนะขอพรนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะหรือว่ามองดูคนใกล้ชิดคนรอบข้างนะคะมีคู่ของเราวนเวียนอยู่รอบตัวอยู่นะคะหันไปมองหน่อยนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังเรื่องความรักนะคะคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ความรักดีเช่นเดียวกันนะคะนะอะไรถูกอะไรผิดนะอะไรที่ควรทำไม่ควรทำเรารู้อยู่แล้วนะคะแค่อย่าเดินทางผิดก็พอแล้วความรักยังดีค่ะเตียงแข็งแรงนะคะว่าไงว่าตามการมีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็ต้อง top form หน่อยนะคะความเป็นตัวเองความเป็นผู้นำนะคะความเป็นคนที่สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะคะคุณต้อง top form มากๆมั่นใจในตัวเองแล้วก็ลุยเลยนะคะนะหรือว่าถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่เรารู้สึกเอ๊ะเหมือนฉันจะจัดการด้วยตัวเองไม่ได้นะคะการที่คุณมีคนที่เขาเรียกว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับคนที่เชี่ยวชาญอยู่ใกล้ชิดกับคนเก่งเราสามารถที่จะเรียนรู้จากเขาเราได้รับการปกป้องการสนับสนุนจากเขาได้นะคะดูตามสถานการณ์ค่ะ คนเกิดวันพุธ อุ้ย55ค่ะ64 45 67 55 64การงานคนเกิดวันพุธค่ะวันนี้ในเรื่องการงานอาจจะเจอปัญหาเฉพาะหน้านะคะมีอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะคะมันไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ไพ่ออกมาเป็นในเชิงลบเล็กๆนะคะทั้งสองสำรับเลยก็เน้นแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็มีแผนสำรองเตรียมเอาไว้นะคะอะไรที่คุณคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นมันอาจจะเกิดก็ได้นะคะแล้วตัวเราเองพลังหรือความพร้อมในการที่จัดการสถานการณ์อาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นะคะก็ว่ากันไปตามสถานการณ์เนาะควรจะมีแผนสำรองเอาไว้นะคะต้องมีการประเมินล่วงหน้านะคะ นะส่วนเรื่องของการเงินก็อาจจะมีตึงมือบ้างนะคะไม่ได้ใช้เงินคล่องมือสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรื่องของโชคลาภมันก็จะไม่ได้โดดเด่นมากและอาศัยดวงใครก็ไม่ได้นะคะลุ้นพอเหมาะลุ้นพอประมาณก็แล้วกันคือเรียกว่ามีน้อยใช้น้อยนะคะแล้วก็ มีการเตรียมแผนสำรองเอาไว้นะคะใช้จ่ายแต่น้อยดีที่สุดความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดมีความสุขแบบคนโสดนะคะนะใช้เวลากับงานใช้เวลากับครอบครัวแค่นี้โอเคแล้วนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางทีเจอแต่คนที่เข้ามาในลักษณะฉาบฉวยอะค่ะนะมาคุยแล้วก็ไปคุยแล้วก็หายนะคะมีแต่แบบว่าคนแปลกหน้ากันนะคะปล่อยผ่านค่ะ คนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ก็พยายามใช้เวลาร่วมกันให้มากหน่อยนะคะใช้เวลากับคนอื่นให้น้อยใช้เวลากับแฟนให้มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ควรจะเป็นเวลาที่ใช้กับครอบครัวให้มากที่สุดมันจะทำให้ความรักแน่นแฟ้นนะคะ สุขภาพนะคะก็อาจจะมีปัญหาพักผ่อนน้อยนะคะคือบางทีดึกดื่นเที่ยงคืนก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะบางทีอยู่หน้าจอทำงานหรือคิดความเครียดอะไรพวกนี้ต้องระวังตรงนี้นะคะมันส่งผลเสียต่อสุขภาพได้นะคะ พักผ่อนเยอะๆหน่อย คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะสถานการณ์ไหนเราต้องมีการประเมินนะคะว่าสถานการณ์ไหนจัดการได้สถานการณ์ไหนจำเป็นที่จะต้องมีคนช่วยหรือยอมรับความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิดนะคะมีคนรอช่วยเราอยู่แต่ว่าเราเองเราต้องพยายามที่จะเขาเรียกว่าเราต้องพร้อมที่จะเปิดรับความช่วยเหลือเปิดรับน้ำใจจากคนอื่นบ้างนะคะมันก็จะโอเคกว่าเนาะแต่ใดๆก็น่าจะเป็นวันที่ มีคนคอยช่วยคอย support แหละนะคะแต่เราต้องยอมรับหรืออาจจะมีร้องขอบ้างเล็กน้อยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี51 90 89 86 44 เลข8ค่ะ การงานคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้เรื่องการงานถือว่าเป็นวันของความสำเร็จของคุณนะคะความทะเยอทะยานความโดดเด่นความเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จแล้วก็อยู่เหนือคนอื่นด้วยนะคะใครก็สู้คุณไม่ได้นะวันนี้สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญหรือระมัดระวังหรืออาจจะสร้างปัญหาให้ได้คือเรื่องของสภาพจิตใจนะคะมันอาจจะมีความผิดพลาดในอดีตที่เรายังปล่อยวางไม่ได้นะคะแต่เราต้องพยายามปล่อยวางเพื่อที่จะเขาเรียกว่า move on จากความผิดพลาดในอดีตแล้วก็มองแค่ปัจจุบันและอนาคตที่จะมีแต่สิ่งดีๆในเรื่องของการงานเข้ามานะคะ พยายามทำงานให้มีความสุขก็พอเนาะ นะเรื่องของการเงินอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ยังพอสามารถที่จะประคับประคองได้มีจับจ่ายใช้สอยนะคะดูแลตัวเองได้ดูแลคนใกล้ชิดดูแลคนในครอบครัวได้เพียงแต่ว่าในส่วนของรายรับเองอาจจะไม่ได้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเพราะฉะนั้นแน่นอนในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่จะผิดหวังได้นะคะลุ้นพอประมาณนะอาศัยดวงปีเกิดราศีเกิดแทนกันแล้วกันเนาะนะแต่ใดๆก็จัดการตามสมควรนะคะคือถ้ามันจำเป็นจะต้องใช้จ่ายคุณก็มีใช้อ่ะคุณก็มีใช้คุณก็มีจ่ายเพียงแต่ว่าเราลดความคาดหวังลงแล้วก็จะสบายใจหรือมีความสุขกับการใช้จ่ายเงินมากขึ้นนะคะ ความรักค่ะคนโสดรอบตัวก็มีแต่เพื่อนนะคะมีแต่เพื่อนยังไม่มีแบบเกินเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะนะก็ต้องระวังประเด็นเรื่องของเพื่อนนะคะบางทีอาจจะทำให้เรามีประเด็นกับแฟนก็ได้มีหงุดหงิดใส่กันนะเช่นนะประเด็นของการใช้เวลากับเพื่อนให้ความสำคัญกับเพื่อนมากกว่าให้ความสำคัญกับแฟนประมาณนี้มันต้องมีความพอดีแล้วมันต้องมีเขาเรียกว่ามันต้อง มีความสำคัญที่ไม่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าบางทีไปกับเพื่อนก็โอ้ยสนุกสนานนะคะแล้วก็ลืมแฟนไปอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะมันทำให้อาจจะมีทะเลาะกันได้ สุขภาพถือว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องดูแลสุขภาพของคนใกล้ชิดก็ได้นะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้อาจจะต้องใช้ความกล้ามากเป็นพิเศษนะคะนะลุยการทำอะไรก็ตามแต่ทำในเชิงรุกนะคะถึงเวลาที่จะต้องดึงเอาความเข้มแข็งของเราออกมาเพื่อที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อที่จะต่อสู้กับอุปสรรคจัดการกับอุปสรรค ต่างๆหรือปัญหาต่างๆในวันนี้ก็จัดการได้แหละแต่ว่าเราก็ต้อง top form หน่อยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ 53 12 24 84 90 21การงานคนเกิดวันศุกร์วันนี้โดดเด่นในเรื่องของ การเจรจาในเรื่องของการงานการบรรลุข้อตกลงต่างๆนะคะการที่มีคนคอย support อยู่นะคะแต่ว่ามันก็ต้องมีข้อตกลงร่วมกันที่ เขาเรียกว่ามันต้องเลือกหน่อยนะคะต้องเลือกหน่อยว่าใครที่จะช่วยเราได้ใครที่จะเป็นคู่คิดนะใครที่จะเป็นหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานโน่นนี่นั่นนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่ก็ถือว่าส่งผลดีมากกว่านะคะสิ่งสำคัญคือสภาพร่างกายจิตใจของคุณนะคะเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราไม่พร้อมบางท่านพักผ่อนน้อยบางท่านแบบว่า นะเหนื่อยทำงานเหนื่อยเกินไปหรือบางท่านวันหยุดก็ ไม่ได้พักผ่อนแล้วพอมาวันจันทร์พลังก็เหลือแทนที่พลังมันแบบว่ายังไม่ได้ชาร์จแบตให้เต็มที่นะคะกลับกลายเป็นว่าเราไม่ค่อยพร้อมสำหรับสิ่งดีๆในเรื่องการงานที่รอเราอยู่นะคะดังนั้นพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็ดูแลสภาพร่างกายจิตใจของตัวเองให้พร้อมสำหรับข้อตกลงหรือว่าอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานเนาะ ส่วนการเงินนะคะถือว่าก็มีจับจ่ายใช้สอยตามสมควรนะคะแต่ว่าอาจจะเจอปัญหาบางอย่างที่มันเป็นปัญหาที่ยังค้างอยู่ไม่สามารถเคลียร์ได้ภายในวันเดียวแต่ว่ามันเป็นปัญหาชั่วคราวนะคะแล้วเดี๋ยวพอวันต่อๆไปมันก็จะดีขึ้นเองมันจะมีทางออกทางแก้ในวันต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องอดทนรอนะประคองสถานการณ์ไปก่อนนะคะคือบางทีมันก็มืดแปดด้านนะมันยังไม่เจอทางออกภายในวันเดียวนะคะนะวันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือคนรอบข้างช่วยเหลือส่วนรวมมากกว่าปกติแต่ว่าใดๆก็ตามแต่มันก็เหมือนเป็นการเสริมดวงเราด้วยนะคะนะเรื่องของโชคลาภอาจจะไม่ได้โดดเด่นเนาะนะการเสริมดวงในเรื่องของการเงินโชคลาภวันนี้นะคะบริจาคเงินนะคะกับสภากาชาดไทยบริจาคเงินช่วยเหลือโรงพยาบาลนะคะหรือว่าบริจาคโลหิตเหล่านี้นะคะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องการเงินโชคลาภนะคะที่ไพ่โชคดีมีสุขแนะนำคุณนะคะมันจะมีโอกาสได้เรียกว่าสมหวังในวันนี้เนาะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดยังไม่เจอที่ใช่นะคะยังไม่เจอคนที่เขาเรียกว่า เราชอบนะบางทีคนที่เข้ามาวนเวียนรอบตัวก็มีแต่สร้างปัญหาให้นะคะวันนี้ปล่อยผ่าน คนที่มีแฟนมีคู่ระวังกระทบกระทั่งกันหรือมีปัญหาการที่มีประเด็นกับเรื่องของการงานนะคะต่างฝ่ายต่างมั่นอกมั่นใจในตัวเองมั่นใจในความคิดมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะก็เลยอาจจะทำให้มีกระทบกระทั่งนะด้วยการใช้อารมณ์การไม่ยอมแพ้ไม่ยอมกันพวกนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ สุขภาพนะคะปัญหาสายตาหรือพักผ่อนน้อยจากการที่บางทีอยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มากจนเกินไปนะคะ ก็พอดีพอดีแหละ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้ให้ความสำคัญเรื่องของความมั่นคงและความมั่นคงนะคะเรื่องของครอบครัวนะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณดูแลครอบครัวดีไม่มีปัญหาครอบครัวนะคะมีเงินมีทองใช้มีความมั่นคงครอบครัวมีความสุขปัญหาต่างๆในชีวิตคุณก็น้อยแล้วก็อาจจะไม่เกิดด้วยซ้ำนะคะวันนี้ให้ความสำคัญกับครอบครัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของเงินทองทองนะคะ ต่อไปคนเกิดวันเสาร์41 48 68ค่ะ52 50 37คนเกิดวันเสาร์ประเด็นเรื่องของการงานวันนี้ดีนะคะงานดีงานมั่นคงทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นไปหมดเลยนะคะไม่ต้องห่วงเนาะวันนี้อาจจะมีประเด็นให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจนะคะประเด็นว่างานที่เราทำงานที่เรารักงานที่อยากจะทำทำแล้วมีความสุขกับงานที่ทำแล้วได้เงินเยอะแต่เราอาจจะไม่ได้มีความสุขหรือไม่ใช่สิ่งที่เราอยากจะเลือกนะคะดังนั้นวันนี้ก็ต้องเขาเรียกว่าต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าจะเลือกสิ่งไหนจะเลือกอย่างไรนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่พอดวงดีก็มีโอกาสที่คุณจะเลือกในสิ่งที่ถูกต้องและก็เหมาะสมนะคะส่วนเรื่องการเงินถือว่าดีมากๆนะคะวันนี้เงินหล่นมาจากอากาศนะคะอยู่ที่ว่าจะหยิบจะจับได้น้อยได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะเงินจับจ่ายใช้สอยเรียกว่ามีโอกาสได้เงินพิเศษเงินที่ได้มาแบบฟลุกๆแต่ว่าเราอาจจะได้ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ สังเกตดูว่าเงินมันหล่นมาเยอะแต่ว่าคุณมี2มือนะคะยัดใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกงแล้วนะคะเหลือปากคาบนี่แหละนะก็ เอาทำให้เต็มที่นะคะเรียกว่าวันนี้มีโอกาสที่โชคจะแบบว่าหล่นมาแล้วนะคะ เรื่องของโชคลาภเพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ถือว่าดวงดีกว่าคนเกิดวันอื่นๆนะคะที่เปิดไพ่มาเนาะนะแล้วก็มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุจะให้โชคให้ลาภด้วยนะคะก็ ลองดูใครที่ยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะคะตัวเลขที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุในครอบครัวนะคะลองดูนะคะแต่ใดๆก็มันมีดวงโชคลาภอยู่นะคะนะมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นดวงนะคะอาจจะไม่ได้แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากแต่ว่าก็ได้แหละนะคะยิ้มมีความสุขเพราะฉะนั้นวันนี้มีความสุขกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดดูแลตัวเองให้ดีนะคะใส่ใจเรื่องของภาพลักษณ์นะคะต้องสวยต้องหล่อไว้ก่อนให้ความสำคัญกับการดูแลภาพลักษณ์มันจะทำให้เรามีโอกาสที่จะสมหวังในความรักมีโอกาสที่จะมีแฟนในอนาคตนะคะแต่วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ดวงมันไม่ได้เด่นทางนั้นนะคะก็อยู่แบบโสดๆดูแลตัวเองให้สวยให้หล่อไว้ก่อนนะคะเรื่องความรักค่อยว่ากันในวันต่อๆไปวันนี้ก็มีแนวโน้มว่าสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะส่วนความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะการดูแลภาพลักษณ์ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะวันนี้อาจจะมีประเด็นที่ทำให้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเราทำให้เราผิดหวังทำให้เราเสียใจหรือทำให้เขาเรียกว่าไม่เป็นไปตามที่คาดหวังนะใดๆลดความคาดหวังลงแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงแรงกระทบกระทั่งหรือว่าปัญหาที่มาจากประเด็นของภายนอกประเด็นที่ เรื่องของสภาวะเรื่องของคนอื่นเรื่องคือไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเรามาทะเลาะกันเองแต่บางทีมันประเด็นอย่างอื่นที่มันกระทบเข้ามาทำให้เราไม่สบายใจหรือไม่มีความสุขอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ สุขภาพนะคะระวังเรื่องแค่เรื่องของการกินนะคะเบาหวานไขมันพวกนี้นะคะของหวานเบเกอรี่ต่างๆน้อยๆหน่อยนะคะน้อยๆหน่อย คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ใจเย็นๆนะคะนะหลีกเลี่ยงการตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ที่ตัดสินใจอย่างไม่ระมัดระวังไม่รอบคอบเพราะใจร้อนหัวร้อนง่ายนะคะแล้วก็เอา อารมณ์เอาความรู้สึกความต้องการตัวเองเป็นใหญ่ประมาณนี้แล้วก็บางทีอาจจะต้องระวังเรียกว่าทะเลาะกับเขาไปทั่วแบบนี้ไม่ได้นะคะใจเย็นๆนะคะ ดวงประจำวันจันทร์ที่ 1 กันยายน 2568 ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะ